จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสาวนักวิจัยบริษัทขนม ที่ชีวิตของเธอนั้นกำลังไปได้สวย จู่ๆก็ได้เจอเข้ากับเพื่อนเก่าสมัยเรียนที่เธอเคยแกล้ง มาทำงานในที่เดียวกัน หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาเนี่ยความเปลี่ยนแปลงสุดแปลกประหลาด ก็เริ่มเกิดขึ้นกับตัวของนางเอกอย่างกับว่าความจริงรอบตัวของเธอถูกบิดเบือนไปอย่างเหนือธรรมชาติ จนอาชีพการงานของนางเอกก็เริ่มจะสั่นคลอน โดยที่เธอเองก็หารู้ไม่ว่า เธอกำลังโดนพลังอำนาจแห่งพระเจ้านั้นบงการอยู่ ชะตากรรมของเธอนั้นจะจบลงเช่นไร สวัสดีครับผม MORBLE ทุกคนกำลังจะได้ฟัง สรุปในเรื่องเทคโนโลยีสุด dark ที่มีนามว่า Black Mirror ใน อี พี ที่สอง ซีซั่นเจ็ด ซีรีส์ที่แต่ละตอนไม่มีความเกี่ยวข้องกันและจบในตอน ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กับแอดมินคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว ไปฟังกันเลยครับ นางเอกนั้นมีนามว่ามาเรีย ทำอาชีพเป็นหัวหน้านักคิดรสชาติอาหารของบริษัทขนมชื่อดัง Hucklebucks ส่วนพระเอกที่เป็นแฟนของเธอนั้นก็ทำงานประจำอยู่ที่ร้านไก่ทอดนามว่าบาร์นี่ โดยในวันนี้เองก็เป็นวันพิเศษที่นางเอกเพิ่งคิดรสชาติใหม่ของขนมตนเองขึ้นมาได้ เตรียมจะเอามันไปเสนอให้กับบอร์ดบริหารของบริษัทได้พิจารณา ซึ่งพระเอกก็มีโอกาสได้ชิมมันเป็นคนแรก ในรสชาติแยมมิโซะ พอเขาได้ชิมมันเข้าไปก็สัมผัสได้ถึงความแปลกประหลาดของรสชาตินี้ พระเอกก็เลยเดาว่าคนอื่นน่าจะชอบรสชาตินี้ของเธอแน่ มาเรียนางเอกได้ยินแบบนั้นก็ดีใจ ในขณะที่ข่าวในทีวีก็นำเสนอข่าวที่ไม่ค่อยน่าฟังสักเท่าไหร่ คือไม่นานมานี้มีหญิงสาวไฮโซคนหนึ่งเพิ่งส่งตนเองไปสู่ขิต แถมมูลเหตุเองก็ยังคงไม่ชัดเจน ตำรวจกำลังทำการสืบสวนสอบสวนกันอย่างใกล้ชิด ซึ่งนางเอกเองก็ไม่ได้เก็บเอาเรื่องนี้มาคิดแต่อย่างใด เพราะเธอต้องโฟกัสกับการนำเสนอรสชาติขนมรสใหม่ ในเช้าวันจันทร์นี้ที่กำลังจะมาถึง ซึ่งทางบริษัทเองก็จะทำการสุ่ม เอานักชิมจากหลากหลายพื้นที่ครับ มาชิมรสชาติใหม่ของนางเอกในวันนี้ด้วยทว่ามันก็มีนักชิมอยู่คนหนึ่งที่สะดุดตานางเอกเข้าอย่างจัง หญิงสาวผมบลอนด์คนนี้เธอมีนามว่าเวริตี้กรีน เพื่อนสาวที่เคยเรียนห้องเดียวกันในสมัยเรียนมหาลัยนั่นเอง คือนางเอกเองไม่ยักรู้มาก่อน ว่าเวริตี้สมัยเรียนที่เธอเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ย ปัจจุบันเธอผันตัวเป็นนักชิมได้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ แต่ก็ช่างมันเถอะ ไหนๆการชิมในครั้งนี้ก็จะเริ่มต้นขึ้นแล้ว นางเอกลุ้นอย่างใจจดใจจ่อว่าขนมฮักเคิลบัคของเธอรสใหม่ล่าสุดอย่างแยมมิโซะจะถูกปากนักชิมหรือไม่ เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาฝีมือการคิดรสชาติใหม่ของนางเอกเรียกได้ว่าไร้ที่ติ สร้างกำไรให้กับบริษัทมากมายมหาศาล จนเธอเองก็มีชื่อฉายาว่าเป็นแม่มดในวงการขนมหวานเลยก็ว่าได้ มันก็เลยทำให้ในวันนี้นางเอกเองแบกรับความกดดันอยู่ไม่น้อย พอนักชิมคนแรกได้กัดขนมนางเอกเข้าไปกิน ผลมันก็ปรากฏว่ารสชาตินี้ของขนมนางเอกมันแปลกๆยังไงบอกไม่ถูก คือมันไม่สามารถใช้คำว่าอร่อยกับขนมชิ้นนี้ได้จริงๆ นี่คือคำวิจารณ์ของนักชิมคนแรก นางเอกที่ฟังคำวิจารณ์อยู่ข้างหลังห้องมอนิเตอร์ ก็ถึงกับหน้าซีดเป็นไก่ต้ม เพราะไม่เคยมีใครวิจารณ์รสชาติของเธอแย่ขนาดนี้มาก่อน จนกระทั่งเมื่อเวริตี้เพื่อนเก่าของนางเอกได้เริ่มทำการชิมเป็นคนที่สอง เธอก็วิจารณ์ไปตามตรงว่า คำแรกที่กัดมันแปลกก็จริงแต่ทุกคนลองกัดคำที่สองเข้าไปสิขนมชิ้นนี้รสชาติมันอร่อยกว่าชิ้นเดิมเป็นสิบสิบเท่าเลยซึ่งพอนักชิมทุกคนได้กินกันครบทุกคนแล้วเนี่ยก็เห็นด้วยกับคำวิจารณ์ที่เวเรตี้มอบให้ขนมรสชาติใหม่นี้ยิ่งกินยิ่งอร่อยและพอการชิมอาหารได้จบลงนางเอกก็ได้รับคำชมมากมายจากเพื่อนร่วมงานว่านางเอกเธอโคตรเก่งจริงๆและแล้วนางเอกกับเวเรตี้ก็มีโอกาสได้เจอหน้ากันอย่างเป็นทางการอีกครั้งในตอนที่เข้าห้องน้ำทั้งคู่ก็เริ่มต้นการถามถึงสารทุกข์สุขดิบซึ่งกันและกันเวเรตี้ก็เลยบอกกับนางเอกไปตามตรงว่าเธอมีความตั้งใจจะมาสมัครงานที่นี่ครับเพื่อเป็นผู้ช่วยงานในแผนกที่นางเอกนั้นรับผิดชอบอยู่มันก็เลยทำให้นางเอกแปลกใจอยู่ไม่น้อยว่าแผนกของเธอเนี่ยเปิดรับสมัครพนักงานใหม่ตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมนางเอกไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนทั้งที่เธอเป็นหัวหน้าแผนกอะไรแบบนั้นพอกลับมาถึงโต๊ะทำงานนางเอกก็จัดการเปิดคอมพิวเตอร์เพื่อดูเว็บไซต์ของบริษัทผลมันก็ปรากฏว่าแผนกของเธอกำลังเปิดรับพนักงานเพิ่มจริงๆด้วยความสงสัยของเธอนางเอกก็เลยเอาเรื่องนี้ไปถามกับผู้จัดการเกฟดูหน่อยแล้วกันว่าแผนกของเราเนี่ยมีการเปิดรับพนักงานใหม่ตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมนางเอกไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนทั้งที่เธอเป็นหัวหน้าผู้จัดการเกฟก็เลยตอบไปตามตรงว่าทีมของเรานั้นกำลังไปได้สวยแถมรสชาติใหม่ที่เธอทำออกมาเนี่ยก็ดีเยี่ยมทีมของพวกเรากำลังขยายตัวก็เลยต้องการคนที่มากยิ่งขึ้นไงและแล้วก็ถึงเวลาเลิกงานของเย็นวันนั้นนางเอกก็ไม่ลืมจะเอาเรื่องราวของเวเรตี้เพื่อนเก่ามาเล่าบอกกับพระเอกให้ได้ฟังว่าสมัยเมื่อก่อนยายคนนี้เป็นคนที่แปลกประหลาดมากๆคือเวเรตี้เป็นคนที่เก่งและฉลาดก็จริงแต่เธอไม่สามารถเข้าสังคมกับเพื่อนคนอื่นได้เลยแถมมันยังมีข่าวลือแย่ๆหลุดออกมาด้วยอีกว่าเวเรตี้ครับแอบตุบตับกระชับมิตรกับเจ้าหน้าที่สมัยเรียนอีกด้วยจนข่าวนี้ก็กระจายไปทั่วทั้งมหาลัยในยุคนั้นเวเรตี้ไม่มีเพื่อนเลยแม้แต่คนเดียวนี่ก็เลยเป็นเหมือนสาเหตุสำคัญที่ทำให้นางเอกรู้สึกไม่ค่อยถูกกับเวเรตี้ในปัจจุบันคนนี้สักเท่าไหร่และแล้วเช้าวันต่อมาครับวันอังคารก็ได้มาถึงโดยในเช้านี้เวเรตี้ได้เข้าไปสัมภาษณ์งานกับผู้จัดการเกฟบอกตามตรงครับว่าทุกอย่างไปได้สวยมากๆเกฟเองรู้สึกถูกชะตากับเวเรตี้ยังไงบอกไม่ถูกเขาเองก็เลยตัดสินใจรับเธอเข้าทำงานอย่างไม่กังขาในขณะที่ตัวนางเอกเองก็แอบเหลือบตามองการสัมภาษณ์ในครั้งนี้อย่างใกล้ชิดแล้วเธอก็แอบหวังว่าเวเรตี้อาจจะไม่ผ่านการสัมภาษณ์งานในครั้งนี้ก็เป็นได้แต่สุดท้ายนางเอกก็ต้องผิดหวังเพราะว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเวเรตี้กับนางเอกจะต้องทำงานร่วมกันและกันนี่เป็นคำสั่งโดยตรงจากผู้จัดการเกฟและด้วยความไม่สบายใจเป็นอย่างมากของนางเอกเธอก็เลยขอเข้าคุยกับผู้จัดการเป็นการส่วนตัวหน่อยละกันเพื่อบอกกับเกฟไปตามตรงว่าก่อนที่เขาจะรับใครเข้าทำงานเนี่ยรบกวนเช็คประวัติของคนคนนั้นให้ดีซะหน่อยว่าเธอมีข่าวเสียอะไรมาบ้างหรือเปล่าซึ่งพอเกฟได้ยินนางเอกพูดแบบนี้เขาเองก็รู้สึกไม่สบายใจเขาเลยถามนางเอกไปตามตรงว่าเธอกับเวริตี้นั้นมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่านางเอกก็รีบตอบปฏิเสธไปเลยครับว่าไม่เคยมี แต่แค่สมัยเรียนเนี่ยเธอรู้มาว่าเวริตี้เป็นคนแปลกๆการที่ผู้จัดการรับเธอเข้าทำงานเร็วเกินไปเนี่ยอาจจะส่งผลเสียให้กับบริษัทก็ได้เพราะงั้นผู้จัดการลองกลับไปเช็คประวัติเธอให้ดีก่อนละกันเกฟเองก็รับทราบและเมื่อเช้าวันพุธวันต่อมาได้มาถึงในวันนี้เกฟได้ทำการเช็คประวัติของเวริตี้มาเรียบร้อยแล้วและนำมันมาบอกกับนางเอกว่าประวัติของพนักงานใหม่เราเนี่ยบอกได้เลยว่า perfect เธอโคตรจะอัจฉริยะเข้าสังคมได้เก่งและฉลาดสุดๆไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่เกฟจะไม่รับเธอเข้าทำงานนี้ทีนี้นางเอกเธอพอใจหรือยังมาเรียได้ยินแบบนั้นครับก็เลยตอบว่าโอเคถ้าผู้จัดการเช็คแล้วฉันก็โอเคแหละพอนางเอกเนี่ยเดินเข้ามาถึงโต๊ะทำงานตนเองก็ปรากฏว่าเวเรตี้ในตอนนี้ครับได้ทำขนมมาแจกจ่ายกับเพื่อนร่วมงานทุกคนจนทุกคนนั้นก็ happy กันหมดแล้วก็พากันรู้สึกว่าเวเรตี้เป็นผู้หญิงที่น่ารักมากๆในขณะที่นางเอกเองก็ไม่ค่อยจะ happy กับภาพที่เห็นสักเท่าไหร่แถมยังมีการเบะปากใส่เวเรตี้อีกด้วยแสดงให้เห็นถึงความหมั่นไส้อยู่ไม่น้อยซึ่งในวันนี้เองเวเรตี้จะต้องทำงานเป็นผู้ช่วยนางเอกเป็นวันแรกมันคือการออกแบบขนมรูปแบบใหม่ให้กับประธานบริหารสูงสุดของบริษัทอย่างคุณดิต้าให้เขาได้ชิมในวันพรุ่งนี้เวเรตี้เองรับหน้าที่ในการจดเมนูและขั้นตอนทุกอย่างจากปากของนางเอกเพื่อส่งมันต่อให้กับแม่ครัวใน kitchen ซึ่งบอกกันตามตรงว่าในวันนี้สมาธิของนางเอกไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยสักเท่าไหร่นักเธอชอบหลุดโฟกัสไปฟังเสียงรอบข้างซะส่วนใหญ่คือมีเจ๊เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งของนางเอกกำลังโวยวายว่ามีใครบางคนแอบดื่มนมในตู้เย็นเธอบอกแล้วเป็นการกระทำที่น่าเกลียดมากๆนางเอกด้วยความที่กลัวจะบอกสูตรให้กับเวริตี้ฟังไม่เป๊ะก็เลยตัดสินใจครับจะพิมพ์อีเมลไปบอกกับเวริตี้แทนก็แล้วกันเพื่อป้องกันความผิดพลาดซึ่งระหว่างที่นางเอกกำลังส่งสูตรให้กับเวริตี้ทางอินเทอร์เน็ตเพื่อนๆรอบตัวเธอครับก็ต่างคุยกันพูดกันถึงเรื่องร้านไก่ทอดชื่อดังร้านหนึ่งที่มีนามว่าเบอร์นี่คือร้านเบอร์นี่ทำไก่ทอดได้อร่อยจริงนางเอกได้ยินแบบนั้นครับก็สวนกลับทันควันว่าไอ้ร้านไก่ทอดที่ว่ามันมีชื่อว่าบาร์นี่ต่างหาก B A R อ่านว่าบาร์นี่ไม่ใช่เบอร์นี่เว้ยในขณะที่เพื่อนทุกคนที่กำลังฟังกันอยู่ก็งงกับความมั่นใจของนางเอกมากๆว่าเธอเอาชื่อนี้มาจากไหนร้านไก่ทอดร้านนี้มันชื่อเบอร์นี่มาตั้งแต่แรกนางเอกไปเอาชื่อบาร์นี่มาจากไหนวะเนี่ยนางเอกก็เลยตอบกลับไปเลยว่าก็แฟนของฉันเนี่ยเขาทำงานที่ร้านไก่ทอดบาร์นี่มาเป็นสิบสิบปีแล้วฉันเห็นชุดของเขาใส่ไปทำงานทุกวันซึ่งมันสะกดว่าบาร์นี่สรุปแล้วจะมีใครจะเถียงฉันอยู่ไหมเพราะฉันโคตรมั่นใจเลยว่ะซึ่งเวเรตี้เองก็เลยท้าให้นางเอกลองเปิด Google ดูไหมล่ะว่าสรุปแล้วร้านไก่ทอดร้านนี้มันชื่ออะไรกันแน่เพราะถ้าเท่าที่ฉันรู้มาร้านนี้มีชื่อว่าเบอร์นี่มาตั้งแต่แรกนางเอกจัดการเปิด Google อย่างมั่นใจต่อหน้าสายตาของเพื่อนนับสิบสุดท้ายผลก็ปรากฏว่าร้านไก่ทอดร้านนี้มีนามว่าเบอร์นี่จริงๆไม่ใช่บาร์นี่อย่างที่นางเอกคิดมันก็เลยทำให้นางเอกถึงกับหน้าแตกหมอไม่รับเย็บคือเธอเองก็มั่นใจมาโดยตลอดว่าสิ่งที่เธอเห็นครับอยู่บ้านเป็นชุดของพระเอกเนี่ยมันเขียนว่าบาร์นี่ไก่ทอดจริงๆนี่หว่ามันเป็นเบอร์นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่กันวะหรือที่ผ่านมาเธอรับรู้ในสิ่งที่ผิดมาโดยตลอดนางเอกเริ่มเกิดความไม่มั่นใจในตัวเองขึ้นมาแล้วบ้างพอนางเอกกลับมาถึงที่บ้านก็เลยขอถามพระเอกเพื่อความมั่นใจว่าสรุปแล้วร้านที่นายกำลังทำงานอยู่มันมีชื่อว่าอะไรพระเอกก็เลยตอบกลับอย่างมั่นใจว่าเบอร์นี่ไก่ทอดไงล่ะไม่เชื่อเธอก็ดูหมวกของฉันสิ B E R อ่านว่าเบอร์ไม่ใช่บาร์นี่ก่อนที่ตัวนางเอกเองจะตัดสินใจ กลับไปค้นรูปในสมัยเรียนกลับมาดูอีกครั้งมาเลยทำให้นางเอกคิดถึงเพื่อนคนหนึ่งที่มีนามว่านาตาลีเคนคือสมัยก่อนนางเอกกับนาตาลีเนี่ยพวกเธอสนิทกันมากๆเคยอยู่แก๊งเดียวกันอะไรแบบนั้นถ้าจะมีใครสักคนสามารถคุยเปิดใจกันถึงเรื่องของยายเวเรตี้ได้ก็ต้องเป็นนาตาลีคนนี้นี่แหละนางเอกก็เลยจัดการทักไปหานาตาลีในทันทีทางข้อความแชทครับทั้งที่ทั้งคู่ไม่เคยคุยกันมาก่อนในรอบสี่ปีเต็มๆนาตาลีกดอ่านแทบในทันทีแต่ก็ไม่ได้มีข้อความตอบกลับจากเพื่อนสนิทคนนี้แต่อย่างใดนางเอกพยายามจะไม่คิดฟุ้งซ่านรีบห่มผ้าเข้านอนเตรียมรับวันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันพฤหัสบดีที่คุณดิต้านั้นผู้บริหารสูงสุดของบริษัทที่นางเอกทำงานอยู่จะเดินทางมาเยือนที่สำนักงานแห่งนี้เพื่อชิมขนมสูตรใหม่ที่นางเอกกับเพื่อนร่วมงานเพิ่งรังสรรค์กันขึ้นมาให้คุณดิต้าได้ชิมโดยเฉพาะผลมันก็ปรากฏว่า texture ของขนมชิ้นนี้มันแปลกก็จริงแต่โคตรจะอร่อยนางเอกก็เลยตอบกับคุณดิต้ากลับไปว่าเคล็ดลับของความอร่อยของขนมสูตรนี้มันอยู่ที่คาราจีแนนสาหร่ายจากใต้ทะเลลึกที่เป็นส่วนประกอบหลักของขนมคุณดิต้านั้นประทับใจในฝีมือการปรุงอาหารของนางเอกแบบขั้นสุดแถมยังมีการเอ่ยปากชวนเธอด้วยว่าสักวันหนึ่งนางเอกน่าจะได้ไปทำงานที่สำนักงานใหญ่ของเขาในเร็ววันนี้มันก็เลยทำให้ตัวเธอครับมีความสุขเป็นอย่างมากแต่ไม่ใช่กับแม่ครัวของบริษัทที่เธอนั้นทำหน้าตกใจยังไงแปลกๆพอคุณดิต้าได้กลับไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยผู้จัดการเดฟก็เลยถามตรงๆกับแม่ครัวว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่แม่ครัวก็เลยตอบกลับไปว่าส่วนผสมหลักของขนมเมื่อตะกี้นี้เนี่ยไม่ใช่คาราจีแนนแต่อย่างใดแต่มันคือเจลาตินเนื้อเว้ยในสูตรบอกมาแบบนั้นผู้จัดการเดฟก็เลยถึงกับตกใจเลยสิคือคุณดิต้าเนี่ยเขานับถือศาสนาฮินดูเขากินเนื้อไม่ได้เฟ้ยทำไมสูตรอาหารถึงเกิดความผิดพลาดได้เนี่ยนางเอกก็เลยตอบกลับอย่างมั่นใจเลยว่าสูตรของเธอครับมีการระบุไว้อย่างชัดเจนว่ามันคือคาราจีแนนไม่ใช่เจลาตินเนื้อแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะมีใครทำสูตรนี้ผิดพลาดก็ต้องเป็นยายเวเรตี้นี่แหละเพราะเธอเป็นคนรับสูตรจากฉันไปโดยตรงแล้วฉันพิมพ์ไปแล้วว่ามันคือคาราจีแนนทางฝั่งเวเรตี้ก็เลยขอแก้ต่างบ้างว่าในสูตรที่นางเอกส่งมาให้เธอเนี่ยมันไม่ได้มีคำว่าคาราจีแนนอยู่ในนั้นเลยแต่อย่างใดในสูตรมันคือเจลาตินเนื้อชัดๆนางเอกก็เลยโกรธจัดเป็นอย่างมากที่เวเรตี้ใส่ร้ายเธอแบบนี้ทั้งคู่ครับเตรียมมีปากเสียงซึ่งกันและกันจนผู้จัดการเดฟครับก็เลยจำเป็นต้องยุติข้อพิพาทนี้โดยการถามทุกคนว่ามีใครมีหลักฐานหรือเปล่าเพื่อยืนยันคำพูดทางฝั่งตนเองว่าเป็นจริงนางเอกก็เลยตอบกลับอย่างมั่นใจเลยว่ามีก็อีเมลที่ฉันส่งไปให้นางเวเรตี้ไงฉันมั่นใจว่าฉันพิมพ์คาราจีแนนเองกับมือทำไมฉันจะจำไม่ได้ไม่เชื่อก็ไปเปิดดูกันตอนนี้กันทุกคนเลยพอนางเอกได้เปิดดูอีเมลฉบับนั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยผลมันก็ปรากฏว่าในสูตรอาหารมันเขียนว่าเจลาตินเนื้อไม่ใช่คาราจีแนนแต่อย่างใดนางเอกถึงกับช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเฮ้ยมันเป็นแบบนี้ไปได้ไงวะเนี่ยทีนี้ครับเกฟก็เลยสั่งให้นางเอกขอโทษเวเรตี้ซะที่ทำให้เธอน่ะเสียขวัญกำลังใจอะไรแบบนั้นนี่ก็เลยบีบให้นางเอกจำเป็นต้องขอโทษเพราะว่าเธอจำนนต่อหลักฐานเรียกได้ว่าช็อตนี้นั้นนางเอกเสียหน้าอย่างหนักความเชื่อใจที่เพื่อนร่วมงานแต่ละคนเคยมีให้กับนางเอกในตอนนี้ก็เริ่มจะสั่นคลอนแล้วแหละยังกับว่าเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างนางเอกกับเวเรตี้อะไรแบบนั้นก่อนที่นางเอกจะตัดสินใจ ขอเข้าไปคุยกับผู้จัดการเกฟเป็นการส่วนตัวอีกครั้งเพื่ออธิบายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆให้กับผู้จัดการได้รับฟังคือนางเอกเนี่ยพยายามจะบอกว่าเธอจำสิ่งที่เธอเขียนในอีเมลได้ทุกตัวอักษรไม่มีทางที่มันจะผิดพลาดแบบนั้นไปได้เวเรตี้ต้องแอบแก้ไขอะไรบางอย่างในอีเมลฉันแน่ๆเลยคือเกฟนายต้องฟังฉันนะเมื่อก่อนเวเรตี้มันเรียนโปรแกรมเมอร์มันเก่งด้านคอมพิวเตอร์มากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ไขอีเมลอะไรแบบนี้นางน่าจะทำมันได้อย่างแน่นอนเพื่อใส่ร้ายฉันยังไงล่ะให้ฉันหมดความน่าเชื่อถือซึ่งเกฟเองก็ไม่เข้าใจครับว่านางเอกจะเป็นอะไรกันนักกันหนากับเวเรตี้เนี่ยคือนางเอกก็เริ่มมีปัญหาตั้งแต่จะรับเวเรตี้เข้าทำงานแล้วนะสรุปแล้วมันคือเรื่องส่วนตัวปะเนี่ยเธอเคยมีปัญหาอะไรกับเวเรตี้กันแน่เมื่อก่อนเกฟอยากรู้จริงๆซึ่งพอคุยกันไปกันมานางเอกก็ยิ่งหัวเสียเริ่มใส่อารมณ์มากยิ่งขึ้นจนเกฟก็บอกให้เธอครับสงบสติอารมณ์ลงหน่อยแล้วมอบคำสั่งอย่างเด็ดขาดเลยว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปให้นางเอกอยู่ห่างเวเรตี้เข้าไว้เพื่อป้องกันเหตุการณ์แบบนี้ไม่ให้เกิดขึ้นในภายภาคหน้าซึ่งคนเดียวที่พอจะระบายความเครียดให้กับนางเอกได้ในตอนนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเขาคือแฟนของเธอนั่นเองนางเอกเอาเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ไปเล่าให้กับพระเอกได้รับฟังซึ่งพอเขาได้ฟังเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ตอบกลับมาในทันทีว่านางเอกมีปัญหาอะไรกับเวเรตี้มากขนาดนั้นปะเนี่ยฉันว่าเธอน่าจะพิมพ์ผิดเองเปล่านางเอกที่กำลังจะหัวเสียแฟนในตอนนั้นแชทของนาตาลีเคนที่นางเอกเคยทักไปในตอนกลางเรื่องก็ตอบกลับนางเอกมาแล้วว่าคนที่ตอบกลับข้อความนี้ไม่ใช่นาตาลีแต่อย่างใดผมคือสามีของนาตาลีพิมพ์ข้อความนี้เพื่อบอกกับคุณว่าคือนาตาลีเคนเพิ่งจากโลกนี้ไปไม่กี่วันก่อนนางเอกรับด้วยความสงสัยใคร่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนาตาลีเคนกันแน่ก็เลยตัดสินใจครับโทรไปหาแชทนั้นเพื่อคุยกับสามีของนาตาลีเป็นการส่วนตัวสิ่งที่นางเอกต้องการอยากจะรู้ก็คือนาตาลีเป็นอะไรตุยอย่างนั้นหรอเธอป่วยเป็นโรคร้ายอะไรหรือเปล่าสามีก็เลยตอบกลับด้วยเสียงสั่นๆกลับไปว่านาตาลีส่งตนเองไปคุยกับรากมะขามนางเอกได้ยินแบบนั้นก็ขนลุกขึ้นมาในทันทีคือเธอยิ่งต้องการอยากจะรู้ครับว่าก่อนที่นาตาลีจะทำแบบนั้นในช่วงหลังๆเกิดอะไรขึ้นกับตัวเธอกันแน่ถ้าไม่เป็นการรบกวนมากช่วยเล่าให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมสามีนาตาลีก็เล่าไปร้องไห้ไปว่าคือช่วงไม่กี่อาทิตย์ก่อนที่นาตาลีจะจากไปเธอเริ่มมีอาการแปลกๆที่มาพร้อมกับความหวาดระแวงมากขึ้นทุกคนรอบตัวพูดเหมือนเธอเป็นคนโกหกอะไรแบบนั้นเลยนาตาลีพูดอะไรไปก็ผิดไปหมดคือนาตาลีไม่อาจจะแยกแยะได้ว่าสิ่งที่เธอเป็นอยู่กับโลกของความเป็นจริงอะไรเป็นของจริงกันแน่นางเอกที่ฟังแบบนั้นก็เริ่มสัมผัสได้ถึงความเชื่อมโยงอะไรบางอย่างก็เลยตัดสินใจถามสามีไปถึงเรื่องของเวเรตี้ว่าก่อนที่นาตาลีจะจากไปนาตาลีได้เจอกับเวเรตี้หรือเปล่าซึ่งสามีนาตาลีก็ตอบกลับไปว่าเขาไม่รู้เรื่องจริงนางเอกจะถามอะไรเซาซีเนี่ยฉันขอวางสายแค่นี้นะและสั่งนางเอกรับห้ามโทรมาเบอร์นี้อีกนางเอกก็ถึงกับกุมขมับเลยสิในขณะที่พระเอกเองก็ไม่เข้าใจว่านางเอกเป็นอะไรกันแน่และแล้ววันศุกร์วันสุดท้ายของสัปดาห์ก็ได้มาถึงในวันนี้ครับนางเอกเดินทางมาทำงานที่บริษัทตั้งแต่เช้าแต่พอเธอมาถึงเนี่ยก็ไม่มีพนักงานคนไหนอยู่ที่โต๊ะตนเองเลยทุกคนไปไหนกันหมดเนี่ยนางเอกสงสัยจนกระทั่งเวเรตี้เดินเข้ามาที่สำนักงานนี้เป็นคนแรกก็เลยบอกกับนางเอกไปว่าวันนี้ทางบริษัทเรามีประชุมด่วนกันตั้งแต่เช้า นี่มาเรียเธอไม่เห็นอีเมลของเกฟหรอที่ส่งไปให้ตั้งแต่เมื่อวานน่ะนางเอกก็แอบงงว่าทำไมไม่เจออีเมลนั้นวะสงสัยอยู่ในเมลขยะหรือเปล่าซึ่งเวเรตี้ก็เลยเลือกจังหวะนี้นี่แหละในการตัดสินใจเปิดใจคุยกับนางเอกตามตรงว่าตลอดระยะเวลาการทำงานของฉันกับเธอเนี่ยมาเรียเธอมีปัญหาอะไรกับฉันกันแน่ตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยตอนนั้นแล้วนะเธอกับพวกนาตาลีเพื่อนสนิทของพวกเธอเอาแต่นินทาฉันประโคมข่าวโคมลอยใส่ตัวฉันจนไม่มีเพื่อนเลยแม้แต่คนเดียวและในตอนนี้เธอต้องการจะทำลายชีวิตฉันเหมือนกับตอนนั้นใช่หรือเปล่าว่าแล้วครับเวเลตี้ก็จัดการเปิดตู้เย็นของออฟฟิศหยิบนมจืดของเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งมาแดกต่อหน้าต่อตาของนางเอกก่อนจะทิ้งมันลงกองกับพื้นและไม่นานหลังจากนั้นสมาชิกของบริษัทที่เหลือที่เสร็จจากการประชุมก็ต่างพากันเดินเข้ามาในออฟฟิศเพื่อเริ่มต้นการทำงานในวันนี้กันต่อซึ่งเกฟเองก็ทักนางเอกว่าไม่เห็นเธอเข้าประชุมในตอนเช้าเลยทุกทีก็ไม่เคยพลาดนะนางเอกก็พยายามจะแก้ตัวครับว่าไม่เห็นอีเมลอย่างนั้นอย่างนี้ผู้จัดการเองก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งครับได้เดินเข้ามาเห็นนมตนเองที่หกรดคาพื้นอยู่เธอก็โวยวายกลางออฟฟิศเลยสิว่าใครมันแดกนมของกูวะเนี่ยนางเอกก็ยิ้มมุมปากเบาๆพร้อมกับชี้นิ้วไปทางเวเรตี้คือเวเรตี้เป็นคนกินนมของเธอต่อหน้าต่อตาของฉันในขณะที่เวเรตี้ก็รีบปฏิเสธกลับไปว่าฉันไม่ได้กินนมของเธอแต่คนที่กินนมของเธอเนี่ยเป็นมาเรียนางเอกต่างหากอย่าลืมสิว่ามาเรียเป็นเพียงคนเดียวของเราที่ไม่ได้เข้าประชุมเช้านี้เธอนั่นแหละที่เป็นคนกินนมนี่นางเอกในตอนนี้ถึงกับปรี๊ดแตกกับสิ่งที่เวเรตี้พูดใส่ร้ายเธอต่อหน้าต่อตาทุกคนบอกตามตรงครับว่าในตอนนี้เพื่อนร่วมงานแต่ละคนของนางเอกก็ไม่รู้จะเชื่อทางฝั่งไหนดีนางเอกก็เลยตะโกนบอกกับทุกคนไปว่าทุกคนยังจำกันได้ไหมว่าฉันนั้นแพ้ถั่วฉันเคยบอกกับทุกคนตอนทำขนมไปแล้วเพราะฉะนั้นแล้วไอ้นมที่มันหกอยู่บนพื้นเนี่ยมันคือนมแอลมอนด์ฉันแพ้ถั่วฉันกินนมแอลมอนด์ไม่ได้ส่วนเวเรตี้เองก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเธอไม่ได้กินมันคนที่กินมันคือนางเอกผู้จัดการเกฟที่เริ่มจะเห็นท่าไม่ดีก็เลยตัดสินใจอย่างเด็ดขาดครับยุติข้อพิพาทนี้ด้วยการดูกล้องวงจรปิดก็แล้วกันเพราะหลักฐานนี้ยังไงก็เชื่อถือได้ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงมันได้อยู่แล้วทีนี้ครับนางเอกกับเวเรตี้และก็ผู้จัดการเกฟก็เดินตรงดิ่งไปดูกล้องวงจรปิดด้วยกันและภาพที่ปรากฏต่อหน้าต่อตาทุกคนก็คือภาพที่นางเอกครับหยิบนมจากตู้เย็นมาซดต่อหน้าเวเรตี้ก่อนจะทิ้งมันลงไปนอนกองกับพื้นนางเอกถึงกับช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ามันเป็นแบบนี้ไปได้ไงวะเนี่ยนางเอกไม่เข้าใจจริงว่าเวเรตี้ทำแบบนี้ได้อย่างไรกันนางเอกก็เลยพยายามจะอธิบายกับเกฟว่าเธอแพ้ถั่วแบบรุนแรงมากแพ้แบบอนาไฟแล็กซิสถ้านางเอกเผลอกินถั่วขึ้นมาถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลได้เลยเกฟนายต้องเชื่อฉันนะว่าฉันกินถั่วนั้นไม่ได้ฉันกินนมแอลมอนด์ไม่ได้ก็เพราะว่าฉันแพ้ถั่วไปดูในประวัติการรักษาของฉันก็ได้ท่านนายไม่เชื่อซึ่งเกฟเองก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่นางเอกพูดเลยจริงๆว่านางเอกแพ้ถั่วแพ้ถั่วมันคืออะไรหรอหานางเอกไม่เข้าใจกับสิ่งที่เกฟพูดเดี๋ยวเดี๋ยวแพ้ถั่วอะไรก่อนแพ้ถั่วคืออะไรฉันไม่เห็นจะเข้าใจในสิ่งที่เธอพูดเลยมาเรียรบกวนมีสติหน่อยสินางเอกด้วยความที่เธอไม่เข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นก็เลยเดินตรงดิ่งมาหาพนักงานทุกคนในออฟฟิศเพื่อยืนยันเรื่องอาการแพ้ถั่วของเธอผลมันก็ปรากฏว่าพนักงานแต่ละคนไม่รู้เลยด้วยซ้ำครับว่าคำว่าแพ้ถั่วเนี่ยตามหลักของพจนานุกรมแล้วมันแปลว่าอะไร ไม่มีใครในออฟฟิศสามารถเข้าใจคำพูดนี้ได้เลยแม้แต่คนเดียวนางเอกก็เลยตั้งใจว่าจะเปิด Google เพื่อเช็คดูความหมายที่แท้จริงของคำว่าแพ้ถั่วให้กับพนักงานทุกคนได้เห็นเป็นที่ประจักษ์แต่ผลมันกลับกลายเป็นว่า Google ก็ยังไม่รู้จักครับว่าคำว่าแพ้ถั่วมันแปลว่าอะไรขนาด search ไปยังไม่เจอแม้แต่ความหมายของมันนางเอกรู้ในทันทีว่าเวริตี้ต้องทำบางอย่างกับเพื่อนร่วมงานกับตัวเธอไปแน่ซึ่งนางเอกไม่เข้าใจจริงครับว่าเวริตี้ทำแบบนั้นได้อย่างไรกันซึ่งพอนางเอกสังเกตท่าทางของเวริตี้ดีๆแล้วเนี่ยเวริตี้ดูเหมือนว่าจะค้ำจี้ตนเองอยู่ตลอดเวลานางเอกก็เหมือนจะรู้ในทันทีว่าเวริตี้แอบใช้มันในการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงจนนางเอกก็มีความตั้งใจว่าจะไปแย่งจี้นั้นมาจากคอของเวริตี้ให้ได้จนเกิดกลายเป็นการฉุดกระชากลากดึงสุดท้ายแล้วนั้นผู้จัดการเกฟก็เรียกนางเอกมาพบเป็นการส่วนตัวเพื่อสั่งพักงานนางเอกช่วงนี้ไปก่อนถ้านางเอกไม่ยอมแล้วล่ะก็เธอจะต้องถูกไล่ออกจากบริษัทในทันทีพอตกเย็นของวันนั้นนางเอกที่โกรธเวเรตี้เป็นอย่างมากก็เลยตัดสินใจแอบสะกดรอยตามเวเรตี้ไปถึงที่บ้านของเธอให้ได้เพื่อตามหาความจริงว่าเวเรตี้ทำเรื่องพวกนี้ได้อย่างไรกันซึ่งพอรถทั้งคู่ได้จอดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนางเอกก็ได้พบว่าบ้านที่เวเรตี้อาศัยอยู่อย่าเรียกว่าบ้านเลยครับนี่คือปราสาทชัดๆมันมีขนาดที่ใหญ่โตมโหฬารเป็นอย่างมากนางเอกที่ย่องเบาเข้ามาพยายามหาทางเข้าไปในปราสาทให้ได้สุดท้ายนางเอกก็ตัดสินใจทุบกระจกห้องหนึ่งเข้าไปปรากฏว่าภายในห้องนี้เนี่ยก็เต็มไปด้วยคอมพิวเตอร์ต่างๆมากมายลักษณะของมันคล้ายๆกับ ซี พี ยู ที่คอยประมวลผลคล้ายๆกับห้องเซิร์ฟเวอร์อะไรแบบนั้นส่วนทางฝั่งของเวเรตี้นั้นก็ตัดสินใจเดินตรงดิ่งเข้าไปอาบน้ำแล้วเปิดเพลงเสียงดังโครมครามเวเรตี้ก็เลยไม่รู้เลยว่านางเอกแอบเข้ามาในบ้านของตนไปเป็นที่เรียบร้อยในขณะที่นางเอกสิ่งที่เธอต้องการที่สุดในตอนนี้มันคือจี้สร้อยคอเส้นนั้นที่เวเรตี้แอบใช้มันในที่ทำงานถ้านางเอกคิดไม่ผิดมันสามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงอะไรบางอย่างได้นางเอกตรงดิ่งไปยังห้องนอนของเวเรตี้แบบไม่ยั้งคิดสุดท้ายก็เจอเข้ากับมันเข้าจนได้จี้สร้อยคอที่ตามหานางเอกที่พยายามจะกดเข้าไปที่มันผลนั้นก็ปรากฏว่าไม่เกิดอะไรขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียวในขณะที่เวเรตี้ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เลยจ้าเอ๋กับนางเอกแบบพอดีเดะซึ่งเวเรตี้ก็บอกความจริงบางอย่างให้กับนางเอกได้ฟังว่านางเอกเอาจี้นั้นไปก็ไร้ประโยชน์มันเป็นเหมือนกับรีโมทที่ถ้ามันจะทำงานได้จะต้องใช้ลายนิ้วมือของเวเรตี้คนเดียวเท่านั้นซึ่งไอความสามารถที่แท้จริงของจี้สร้อยคอนี้ก็คือมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรรอบตัวของเราหรอกแต่สิ่งที่มันเปลี่ยนคือความถี่ของร่างกายของผู้ใช้งานเพื่อปรับเปลี่ยนให้ร่างกายของคนคนนั้นไปอยู่ในโลกความจริงคู่ขนานโดยผ่านการประมวลผลของสุดยอดควอนตัมคอมพิวเตอร์ภายใต้อาคารหลังนี้ที่เวเรตี้เป็นคนสร้างมันขึ้นมาเองกับมือเพราะฉะนั้นแล้วทุกครั้งที่เวเรตี้กดจี้อันนั้นเธอสามารถย้ายตัวเองไปอยู่โลกความจริงคู่ขนานอันไหนก็ได้ที่สามารถเกิดได้จริงในณเวลานั้นเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ตนต้องการและสิ่งที่เวเรตี้เลือกที่ทำกับนางเอกก็คือเธอเลือกจะไปอยู่ในเส้นความจริงเส้นหนึ่งที่เวเรตี้สามารถเปลี่ยนสิ่งอื่นได้โดยที่คนอื่นไม่ทันรู้ตัวแต่นางเอกเป็นเพียงคนเดียวที่สามารถรับรู้ถึงมันได้เช่นในตอนนี้ครับเวเรตี้สามารถเปลี่ยนแปลงเรื่องเล็กน้อยได้หมดเลยเช่นเปลี่ยนสีเสื้อนางเอกทำให้นางเอกสามารถพูดภาษาจีนได้ย้ายสถานที่ในตอนนี้ครับไปอยู่ที่อื่นก็ยังได้เลยหรือทำทุกอย่างให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมซึ่งนางเอกก็ไม่เข้าใจสิครับว่าสิ่งที่เวเรตี้ทำกับเธอนั้นเธอทำมันไปเพื่ออะไร เวเรตี้ก็เลยตอบกลับไปอย่างมั่นใจเลยว่านางเอกรู้สาเหตุนั้นเป็นอย่างดีเพราะถ้าย้อนกลับไปในสมัยเรียนมหาลัยแล้วล่ะก็คนที่ปล่อยข่าวลือที่ว่าเวเรตี้ตุบตับกระชับมิตรกับใครบางคนเนี่ยคนคนนั้นก็คือตัวของนางเอกนั่นแหละนางเอกเป็นคนเริ่มต้นข่าวลืออันนั้นแล้วมันก็แพร่กระจายไปทั้งมหาลัยจนเวเรตี้ครับต้องเรียนจบมาอย่างโดดเดี่ยวไม่มีเพื่อนเลยแม้แต่คนเดียวจนสุดท้ายแล้วหลังจากที่เรียนจบเวเรตี้ก็ใช้ความรู้ความสามารถที่มีด้านคอมพิวเตอร์สร้างสุดยอดควอนตัมคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ได้สำเร็จและตอบสนองความต้องการทุกอย่างครับที่เธอนั้นต้องการเวเรตี้ครับทำมาทุกอย่างบนโลกนี้แล้วเปลี่ยนอาชีพเป็นนับร้อยนับพันไม่ว่าจะเป็นนักบินอวกาศนักวิทยาศาสตร์ที่ทั่วโลกยอมรับมหาเศรษฐีที่รวยอันดับหนึ่งของโลกแต่ว่ามันก็ไม่เคยตอบสนองความต้องการที่แท้จริงของเวเรตี้เลยเพราะว่าเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นกับเธอในอดีตมันไม่เคยจางหายและยังอยู่ในความทรงจำของเวเรตี้ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ทางเดียวที่เวเรตี้คิดออกที่จะรักษาโรคนี้ให้หายมันคือการแก้แค้นเธอเฉลยกับนางเอกไปตามตรงเลยว่าเวเรตี้ใช้เวลาถึงห้าสัปดาห์เต็มๆกว่าจะทำให้นาตาลีเคนครับตัดสินใจทำแบบนั้นได้แต่นางเอกเนี่ยสิเวเรตี้ใช้เพียงเวลาแค่ห้าวันเท่านั้นจันทร์ถึงศุกร์นางเอกก็จบเห่แล้วนี่มาเรียเธอนี่มันกากกว่าที่ฉันคิดนางเอกในตอนนั้นที่ไม่มีอะไรจะเสียอีกต่อไปก็ใช้จังหวะที่เวเรตี้กำลังพูดพล่ามนี่แหละพุ่งตัวเข้าชาร์จเวเรตี้เข้าอย่างจังจนจี้รีโมทก็หล่นไปจากมือเธอได้สำเร็จทั้งสองสาวสู้กันอย่างสุดความสามารถสุดท้ายแล้วนางเอกเองก็พลาดท่าเวเรตี้ครับสามารถคว้าจี้ที่ว่านั้นได้สำเร็จแล้วเปิดใช้งานมาในทันทีจัดการเรียกตำรวจมาที่บ้านในเสี้ยววินาทีเพื่อเตรียมพร้อมในการจับกุมนางเอกในฐานบุกรุกและพยายามจะส่งเวเรตี้ไปคุยกับรากมะนาวนางเอกก็เลยมีความจำเป็นต้องมอบตัวกับตำรวจแต่โดยดีไม่งั้นร่างกายเธอเป็นพรุนแน่จนกระทั่งนางเอกก็เหลือบไปเห็นปืนกระบอกหนึ่งในเอวของตำรวจแบบเต็มๆนางเอกตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาทีหยิบปืนกระบอกนั้นแล้วเล็งไปที่ศีรษะของเวเรตี้จัดการส่งตัวเธอไปคุยกับรากมะยมได้สำเร็จก่อนที่นางเอกจะรีบวิ่งไปหลบที่ใต้เตียงทางฝั่งตำรวจก็สาดกระสุนไปทางนางเอกแบบไม่หยุดขืนเป็นแบบนี้ต่อไปนางเอกไม่น่ารอดแน่และในเมื่อไม่มีอะไรจะเสียอีกต่อไปสิ่งที่นางเอกทำในตอนนี้คือรอจนกว่าตำรวจจะยิงปืนจนกระสุนหมดแม็กในจังหวะที่ตำรวจมันกำลังเติมกระสุนอยู่นางเอกตัดสินใจครับกระโดดไปทางฝั่งของร่างไร้วิญญาณของเวเรตี้คว้านิ้วของเธอครับที่กุมจี้อยู่เพื่อสั่งงานมันให้มอบความสามารถทั้งหมดให้กับนางเอกสามารถใช้งานจี้นี้ได้และในจังหวะที่ตำรวจกำลังจะลั่นไกใส่นางเอกเธอก็สั่งให้ตำรวจหยุดด้วยจี้อันนั้นซึ่งตำรวจก็ทำตามคำสั่งแต่โดยดีพอสั่งให้คุกเข่าตำรวจก็คุกเข่าตามคำพูดนางเอกแบบเป๊ะๆทีนี้แหละครับสิ่งที่นางเอกต้องการอยากจะรู้ว่าถ้าเธออยากเป็นราชินีของจักรวาลนี้เธอจะเป็นได้หรือเปล่าซึ่งผลมันก็ปรากฏว่าจี้อันนี้มอบสิ่งนั้นให้กับนางเอกได้จริงสิ่งที่อยู่เบื้องหน้านั้นคือผู้คนนับหมื่นนับแสนล้านชีวิตกำลังคุกเข่าต่อหน้าของนางเอกในฐานะราชินีแห่งจักรวาลแล้วเรื่องราวทั้งหมดก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ทีนี้มาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้างหลังจากเรื่องราวในหนังเรื่องนี้ได้จบไป ประเด็นที่น่าสนใจสุดก็คงไม่พ้นเรื่องของความสามารถที่แท้จริงของจี้สร้อยคอนั้นที่ประมวลผลโดยซูเปอร์ควอนตัมคอมพิวเตอร์ของเวริตี้ที่บ้านที่ถ้าเราดูกันผิวเผินนั้นความสามารถของมันคือการปรับเปลี่ยนความเป็นจริงรอบตัวของผู้ใช้งานทว่าหลักการทำงานที่แท้จริงของมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเจ้าเครื่องนี้นั้นมีความสามารถในการปรับความถี่ของผู้ใช้งานให้เข้าไปอยู่ในโลกความจริงคู่ขนานโลกไหนก็ได้ที่มีไม่รู้จบยกตัวอย่างเช่นในตอนที่คนในออฟฟิศพากันเถียงกันถึงเรื่องไก่ทอดเบอร์นี่บาร์นี่ความเป็นจริงในตอนแรกครับมันเป็นร้านไก่ทอดบาร์นี่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่สิ่งที่เวริตี้ทำก็คือเธอปรับความถี่ของร่างกายตนเองใหม่เพื่อย้ายตนเองไปอยู่ในโลกความจริงคู่ขนานอีกใบหนึ่งที่ร้านไก่ทอดชื่อดังเนี่ยมีนามว่าเบอร์นี่มันก็เลยดูเหมือนว่าเวริตี้สามารถเสกอะไรก็ได้ดังใจนึกเพียงแค่เธอเปลี่ยนความถี่ตนเองไปอยู่ในโลกคู่ขนานที่มีความจริงในแบบที่เธอนั้นต้องการเธอก็สามารถเป็นมันได้ทุกอย่างตามที่ใจเธอนั้นปรารถนาอย่างกับว่าเสกสิ่งสิ่งนั้นได้ความสามารถแบบนี้ครับแทบไม่แตกต่างอะไรกับสิ่งที่พระเจ้าทำได้เลยสามารถสรรสร้างทุกอย่างได้ดังใจนึกเป็นได้ทุกอาชีพที่อยากเป็นทำทุกอย่างได้ในสิ่งที่อยากทำบอกได้เลยครับว่านี่เป็นเทคโนโลยีที่โคตรจะน่าทึ่งและถ้าถามว่าทำไมเวริตี้ถึงใช้ความสามารถทั้งหมดที่เธอมีสรรสร้างเจ้าเครื่องนี้ขึ้นมาเครื่องปรับเปลี่ยนความเป็นจริงนั่นก็เป็นเพราะว่ามันเป็นปมของเวริตี้มาตั้งแต่สมัยเรียนที่นางเอกครับกุเรื่องเธอตุบตับกระชับมิตรขึ้นมาเอาเรื่องนี้ไปบอกกล่าวให้กับเพื่อนทุกคนของเธอได้รับรู้แล้วสร้างเป็นความจริงใหม่ขึ้นมาว่าเวริตี้เป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้ตุบตับกับคนนั้นไปทั่วทั้งที่ความเป็นจริงครับมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนั่นเท่ากับว่าตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยเวริตี้ถูกนางเอกสร้างความจริงแบบปลอมๆขึ้นมาจนทำลายชีวิตของเวริตี้เป็นความทรงจำที่ไม่ดีฝังลึกตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้และสิ่งที่เวริตี้ต้องการจะทำกับนางเอกคืนก็คือสิ่งที่นางเอกเคยทำกับเวริตี้มาก่อนและถ้าย้อนกลับไปก่อนที่เรื่องนี้จะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยผมถามเพื่อนๆหน่อยครับว่าเวริตี้ใช้พลังนี้ครั้งแรกตอนไหนใช่ตอนไก่ทอดเบอร์นี่จริงๆหรือเปล่าเพราะถ้าให้ผมวิเคราะห์ดีๆแล้วเนี่ยครั้งแรกที่เวริตี้ใช้พลังของจี้นั้นมันคือตอนที่ชิมอาหารของนางเอกไอรสชาติมิโซะเพื่อนๆยังจำกันได้ไหมครับนักชิมคนแรกมันออกปากเลยว่ารสชาติของขนมนางเอกมันแปลกๆเหมือนกับสิ่งที่พระเอกเคยคอมเมนต์มาตั้งแต่แรกซึ่งไม่ได้ใกล้เคียงคำว่าอร่อยเลยแม้แต่น้อยแต่พอเวริตี้ได้ชิมมันเข้าไปแล้วพยายามจะจับเข้าไปที่จี้เส้นนั้นนางได้มีการใช้พลังของจี้ปรับเปลี่ยนความถี่ตนเองย้ายไปอยู่ในโลกความจริงคู่ขนานที่ทุกคนในที่นั้นครับต่างพากันคิดว่ารสชาติใหม่ของขนมนางเอกอร่อยมากขึ้นเมื่อกินคำที่สองเป็นต้นไปซึ่งนั่นก็หมายความว่าถ้าพูดกันตามตรงไอ้ขนมรสชาติมิโซะของนางเอกตั้งแต่แรกมันรสชาติห่วยแต่ถูกเปลี่ยนความเป็นจริงครับโดยตัวของเวริตี้ให้เธอสามารถเข้ามามีบทบาทสำคัญในบริษัทของนางเอกได้จริงๆถ้าคิดกันดีๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เวริตี้สามารถทำกับนางเอกได้ในทันทีเวริตี้แทบไม่มีความจำเป็นครับต้องเข้ามาในบริษัทของนางเอกทำตัวน่าสงสารต่างๆนานาเพื่อคอยทำให้สิ่งต่างๆที่นางเอกคิดมันผิดตลอดเวลาแต่นั่นมันไม่สะใจเวริตี้ไงครับเพราะถ้าเสกให้นางเอกเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ตั้งแต่แรกมันก็คงไม่สนอง need ของเวริตี้อย่างแน่นอนแหม่เรียกได้ว่าเธอเนี่ยร้ายเกินกว่าที่ใครนั้นจะจินตนาการได้จริงๆแต่ดันประมาทไปหน่อยโดนนางเอกแย่งชิงจี้ในตอนสุดท้ายไปได้สุดท้ายครับนางเอกก็ได้สิ่งที่เวริตี้ครอบครองมาทั้งหมดเป็นตอนจบที่แหม่ สุดยอดจริงๆครับ เรียกได้ว่านี่คืออีกหนึ่งตอนของซีรีส์ชุด Black Mirror ที่ทำออกมาได้สุดติ่งกระดิ่งแมวแบบขั้นสุด จริงๆ อี พี แรกของซีซั่นเจ็ดที่ผมทำไปเมื่ออาทิตย์ก่อน ผมก็คิดว่ามันสนุกสุดขั้วแล้วนะครับ เจอ อี พี นี้เข้าไปเนี่ย บอกได้เลยว่าอ้าปากค้าง มันโคตรสนุกจัดๆหักมุมกันแบบคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียว จนไม่อาจจะรู้เลยว่าใน อี พี ต่อๆไปของ Black Mirror ซีซั่นเจ็ดนี้ใน อี พี สาม สี่ ห้า หก จะมีอะไรที่คอยเซอร์ไพรส์คนดูอย่างเรากันอยู่ อันนี้น่าตามต่อมากๆเลย ยังเหลืออีก สี่ อี พี นะครับของซีซั่นเจ็ด นี่แหละครับคือความพิเศษของซีรีส์ชุดนี้ Black Mirror เป็นซีรีส์ที่จบในตอนเดียว และแต่ละตอนแทบไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลย เราสามารถแยกดูกันเป็นตอนๆได้ เพื่อนๆคนไหนที่รอคอยผมสรุปเนื้อเรื่องใน อี พี ต่อไปของซีรีส์ชุดนี้ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง ยี่สิบ ไลค์ด้วยครับ ถ้าถึงเมื่อไหร่เนี่ยผมทำ อี พี ต่อไปเพื่อนๆได้รับชมกันในทันทีสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว กระผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน กราบ สวัสดีครับ